สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เรา มาเดินอีกแล้วนะจ๊ะ เพราะว่ามันเปลี่ยนอากาศนะจ๊ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปทำงานแล้วจ้ะ มาเดินมาเดิน ไปดูว่าระหว่างทางที่เราเดินเราไปที่ไหนบ้างนะจ๊ะ ไปดูด้วยกันเลยจ้า มองกล้องหน่อย <laughs> ก็ไปเดิน ผ่านบ้านคนเนี่ยนะจ๊ะเพื่อน นี่ก็รั้วบ้านคนอื่นเขานั่นแหละ ตรงนี้มันก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ เดินตรงไปเรื่อยๆ สูดอากาศต้นไม้เยอะเพื่อนๆ มันร้อนนะ อยู่บ้านนะร้อนมากเลยต้องออกมาเดินข้างนอก มันร้อนมาก ก็ออกมาเดินจ้ะ สูดอากาศ เดินไป ว่าจะเดินไปที่ริมแม่น้ำเนาะ ก็มีแผนว่าจะไปตกปลาอยู่แต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จ้ะ ตอนนี้มันร้อน ลูกลุงฝรั่งบอกว่ามันอากาศมันร้อน มันตกปลามันจะไม่ติดจ้ะ ถนนบ้านนี้มันมีทุกซอกทุกมุมเลยจ้ะ และรั้วเขาจะใช้ต้นไม้ทำรั้วนะจ๊ะ เพื่อนๆ เขาก็ วันนี้เป็นวันทำงานเนาะ คนก็ออกไปทำงานกันหมดเลย ต้นไม้ก็มีทั้งต้นไม้มีใบเป็นรั้วบ้านมีเป็นผลไม้นะจ๊ะ มีคนมาถีบจักรยานด้วย ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนเด็กเล็กจ้ะ ทุกที่จะมีรั้วหมดเลยนะดูแล้วนะ มันเห็นกุหลาบไหม ตรงนี้สวยมากเลยอะนะ นี่ก็ทางเดินจ้ะ ตรงนี้จะเป็นทางจักรยานนะจ๊ะ ก็รถจะมาวิ่งไม่ได้จ้ะ เขาก็จะมีกุหลาบเยอะมากเลยเพื่อนๆดูดิ กุหลาบเขาเยอะจริงๆ เราชอบรั้วแบบนี้นะ
Ingen svara.
<laughs> สฟุต <laughs> ตอนนี้ก็ดีไปอย่างลุงแกเกษียณแล้วแต่ว่าแกก็เดินออกกำลังกายเองวันละ น่าจะเยอะอะ เป็น19,000เลยมั้งแกเดินอะ อันนี้เป็นทางเดินไปเรื่อยนะ มันก็เป็นทางไปป่าเห็ดเราด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะว่า ป่าเห็ดกับบ้านคนมันก็อยู่ใกล้ๆกันเลยจ้ะ ตรงนี้เป็น น่าเป็นสถานที่ดูแลผู้สูงอายุอะจ้ะ ให้เพื่อนๆดู วันนี้มันครึ้มๆ เพราะว่าฝนมันจะตกนะจ๊ะ ค่ำเนี้ย ดีใจมากเลยอะ แล้วให้เพื่อนๆดูนะ บ้านแบบนี้เขาเรียกว่าบ้าน ทาวน์เฮาส์เนาะ เนี่ย ทาวน์เฮาส์ แต่ละบ้านก็จะมีที่กระโดดอย่างเงี้ยไว้ให้เด็กๆ แล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวเนาะ มีทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยเขาก็จะทำเป็นโซนๆถ้าหากว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ก็จะอยู่รวมๆกันซะมากกว่าเป็นจุดๆไปอะไรเงี้ยจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นทาวน์เฮาส์เหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนๆแต่เป็นรุ่นเก่าเลย แต่ที่นี่เขาดีอย่างเขาจะปรับปรุงเรื่อยๆนะจ๊ะ
Jag hade ju en kompis som bodde här förut.
คอมไม่เตาหัวเนาะเห็นไหมบ้านแต่ละหลังเขาก็จะมีรั้วเป็นต้นไม้นะคะ ถ้าส่วนใหญ่เพราะว่า มันทำให้อากาศ มันเขาเรียกว่าอากาศดีอะ แล้วก็ปกปิดมิดเลยนะถ้าบ้านคนที่ไม่อยากเปิดเผยอะไรเงี้ย <laughs> ฝั่งนี้เป็นบ้านเดี่ยวเพื่อนๆเห็นไหมเขาติดโซลาร์เซลล์อะสวีเดนติดโซลาร์เซลล์เยอะมากเลยนะจ๊ะขนาดว่าแดดไม่ค่อยมีนะ เขาเป็นเมืองที่ใช้ธรรมชาติ ดูแลธรรมชาติใช้ธรรมชาติจ้ะ ปีนี้ผลไม้เยอะเพื่อนๆดูแอปเปิลดิดกดก เราก็จะเดินผ่าน ป่าเห็ดนะ ตรงนี้ก็เป็นที่ดูแลผู้ สูงอายุนะคะ เงียบมากเลยปะนี่ก็ธรรมชาติ ต้นนี้คล้ายๆต้นยูคาลิปตัสนะแต่ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นป่าเห็ดนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ย เราไม่ค่อยได้เข้าไปเก็บอะจ้ะ ธรรมชาติของที่นี่ป่านะส่วนมากเป็นของรัฐบาล เราจะเห็นมีดอกสโหนฝรั่งเยอะทีเดียวเลย เขาก็จะใช้ต้นไม้ทำรั้วนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นปะ เป็นธรรมชาติอะ หอมเลยดอกไม้เนี่ย แอปเปิลดกมากเลย <laughs> แอบถ่ายเขาหน่อย แอปเปิลดกมากเลยเชอร์รี่ดูดิเพื่อนๆ นี่รั้วแบบนี้นะ พาดูกันเพื่อนเนี่ยดูดิแอปเปิลดกมากเลยอะเขาปลูกไว้ประดับบ้านนะเนี่ย มาดูดิ เพื่อนดูเชอร์รี่ดิดกดกเพื่อน ดกมากเลยอะ ตรงนี้เป็นป่าที่เรามาเก็บเห็ดนะจ๊ะเพื่อนๆยุงก็คงเยอะมากเลยเดี๋ยวต้องรีบเดินผ่านเร็วๆ <laughs> เข้าป่าแล้วโอ้ยอากาศสดชื่นมากเลย เพื่อนดู นี่แหละป่าเห็ดเรา <laughs> หน้าตาเห็ดละทีเด่น <laughs> ดูดิแห้งขนาดเลยเพื่อนดูดิ มันจะเอาเห็ดที่ไหนมางอกเนี่ย รอน้ำอย่างเดียวเลยจ้ะเขาบอกฝนจะตกแล้วดูเหมือนจะตกเฉียดเมืองที่เราอยู่นะจ๊ะ ไม่ได้มาตกเมืองเราโดยตรงนะอาจจะปลิวมาไม่กี่เม็ดอะไรเงี้ยโอ้ยเมื่อไหร่จะได้เก็บเนาะ ไกลๆน้อยเห็นไหม เห็ดอ่ะโหแต่ยุงรุมขาเราแล้วอ่ะ เพื่อนๆยุงเยอะมากเลย เห็ดอะไรขึ้นอ่ะโอ้โหยุงเต็มเลย <laughs> ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วยืนนิ่งไม่ได้เลยครับต้องออกจากป่าครับ เพื่อนดูดิ เดี๋ยวกดเขาเก็บหญ้าแล้วนะ เพื่อนดูดิ หญ้าจ้ะ เขาเก็บหญ้าไว้ฤดูหนาวแล้วจ้ะ หน้าหิมะแล้ว เพื่อนหญ้าหวานเยอะเลยเนี่ยแต่มันแก่มาแล้วนะจ๊ะ หญ้าหวานเยอะแยะเลยมันคือดอกไม้แหละจ้ะแต่เป็นดอกไม้ที่กินได้นะเนี่ยมีรอยคนเด็ดเห็นปะ หญ้าหวาน เยอะเลย นี่ต้นหญ้าหวานเพื่อนเห็นไหมเป็นดอกเต็มเลย เยอะแยะเลยเนี่ยหญ้าหวานเห็นปะ แล้วก็เพื่อนเห็นต้นในนี้ไหมต้นนี้กินได้นะยอดอ่อนอ่ะคนที่นี่ก็กินจ้ะต้นดอกก้านธูปอะนะ ต้นก้านธูป เราก็เดิน น่าจะ พาลุงเดินไกลอยู่แล้วจ้ะเดี๋ยวไปดูแม่น้ำเนาะ อันนี้ที่เขาเก็บไว้ให้วัวม้ากินตอนช่วงฤดูหนาวนะคะ นะจ๊ะ สวยนะ ดอกหญ้าก็เดี๋ยวเขาก็ตัดแล้วจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าเขารอให้ หญ้าออกดอกอะจ้ะ เพราะที่นี่เขาก็ต้องการให้มันขยายพันธุ์ในปีหน้าอีกเห็นไหม หญ้าหวานข้างทางมันเยอะมากเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆแบบนี้ยังกินได้อยู่เลยนะ แต่เราของกินเยอะจ้ะเพื่อนๆ ไม่ได้เก็บอะ เพื่อนมานี่สตรอเบอรี่ป่าเยอะเลยนะ เนี่ยเยอะเหมือนกันนะจ๊ะแดงๆเห็นไหม นะ เราก็จะไม่ได้เก็บมาได้เพื่อนๆเนี่ยแดงๆเยอะเลย หวานเจี๊ยบเลย ของกินเยอะจ้าประเทศนี้ เนี่ยเห็นไหมสตรอเบอรี่ป่าเยอะเลย จะอดไม่ได้แล้วเพื่อนๆมันเยอะมากเลยอะฮะ เพื่อนว่าอย่างเรามันจะอดได้นี่จ้ะเยอะจริงๆดูดิมันเยอะอะ หวานชื่นใจ หอมหอม ตรงนี้มันเป็นป่าราสเบอร์รี่นะเรามาไม่ทันมันหมดแล้วนะเพื่อนๆวายหมดแล้วนะหรือว่ามันเพิ่งเกิดอ่ะเหมือนเพิ่งเกิดเลยราสเบอร์รี่อ่ะเพื่อนๆ เอานี่ทำไมเกิดช้าจังเลยนี่ราสเบอร์รี่ป่า เอาราสเบอร์รี่ป่าเพิ่งเกิดได้เพื่อนๆเนี่ย เยอะเลยอ่ะ เนี่ย คือเยอะแต่หรอ เพิ่งเกิดเนี่ยเราคิดว่าเกิดแล้ว <laughs> เข้าใจผิดเนี่ยนี่เพื่อนๆดูดิ เนาะ <laughs> เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะจบแค่ตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนู้นก็เป็นแม่น้ำแล้วจ้ะ ก็สามารถตกปลาได้นะตรงนี้นะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกท่านเลยจ้า ชมป่าธรรมชาติเนาะ ที่มันอยู่ติดถนนแต่มันก็ยังมีความสมบูรณ์เยอะมากเลยจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้า เพื่อนๆนี่มันเป็นแม่น้ำที่กว้างไกลมากเลยนะ เราถ่ายให้ดูนิดหน่อยเนาะ สดชื่นมากเลยจ้าเนี่ยลมพัดเย็นๆ มันเย็นก็อยู่ในบ้านเนาะ ตอนนี้ที่บ้านไม่มี air condition นะจ๊ะ มันร้อนมากเลยจ้ะ 29-30 องศาเลย